คว้าโอกาสทำกำไรตลาดโลกไปกับ เอ็ม ที เอส Capital โลกเปลี่ยนไปแล้ว แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเทรดกันเลย เทรดทองคำเพิ่มโอกาสทำกำไร สร้างพอร์ตเห็นผลโตไว เลือกสินค้าเทรดกับ เอ็ม ที เอส ได้ทุกรายการ ทั้งทองคำ ค่าเงิน ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และน้ำมัน จะเทรดเช้า สาย บ่าย เย็น คุณเองก็เลือกได้ ระบบทันสมัย เทรดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลงทุนต่างประเทศหรือซื้อขายในประเทศก็สบาย โบรกเกอร์ไทยเจ้าแรกที่ได้รับสิทธิ์จาก ซี เอ็ม อี Group เริ่มต้นเทรดต่างประเทศกับ เอ็ม ที เอส ได้ง่ายๆ ด้วยงบลงทุนหลักหมื่น ตอบโจทย์ Global Trade จะเจนไหนก็ครบวงจร มีสินค้าอนุพันธ์ให้เลือกหลากหลาย ระบบใช้งานง่าย เครื่องมือทันสมัย ได้รับการรับรองจากทั้งภายในและต่างประเทศ เริ่มลงทุนได้ด้วยเงินหลักหมื่น คว้าโอกาสทำกำไรบนตลาดโลกได้แล้ววันนี้ที่ เอ็ม ที เอส Capital
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการ เอ็ม ที เอส Market Beat ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ ก็เราพบกันทุกๆวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ เผอิญว่าวันอังคารที่ผ่านมาผมไม่มี รายการนะฮะติดธุระนิดนึงนะครับ ก็มาวันพฤหัสนะฮะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับก็นักลงทุนทองคำหรือว่านักลงทุนในสินทรัพย์ต่างประเทศเนี่ยครับก็อาจจะมี อีเวนต์นะฮะที่ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Jackson Hole นะครับแต่วันนี้หัวข้อนะคือก็คืออย่ากังวลเรื่อง Jackson Hole มากเกินไปนะครับ ตอนนี้มีบางเรื่องให้เริ่มกังวลใหม่นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับในวันที่วันนี้นะฮะที่ไลฟ์กันนะครับ โอเคครับ ก็ขอ อัปเดตอีกนิดนึงนะครับ ก็งานสัมมนานะครับเป็น เอ็ม ที เอส Special Class นะครับ เรื่องเทคนิคเทรดอย่างไรให้รอดในและกำไรในภาวะตลาดผันผวนนะครับ ก็ ตอนนี้ลงทะเบียนจบไปหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับคนที่ลงทะเบียนมานะครับ ก็พบกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ เวลาประมาณบ่ายโมงถึงสี่โมงครึ่งนะครับ ก็เริ่มสัมมนาประมาณบ่ายโมงก็สำหรับนักลงทุนที่ลงทะเบียนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในงานนะครับ ก็เป็นที่ เอฟ วาย ไอ คลองเตยนะครับ ห้อง Victor Club นะครับนะครับ ก็ยังไงก็มาเจอกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ ก็จะมีคุณชยุทธนะครับมาพูดเรื่องเทคนิคนะครับ ที่ช่วงนี้ตลาดแบบนี้จะทำยังไงนะครับ ส่วนผมก็พูดเรื่อง Money Management นะครับแล้วเดี๋ยวตบท้ายเรื่อง Fundamental กันนิดนึงนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ คนที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ เจอกันวันเสาร์นี้นะครับ โอเคครับ ก็สัปดาห์นี้นะครับ ส่วนใหญ่อีเวนต์เนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ ตลาดสินทรัพย์การลงทุนจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะผันผวนนิดนึง แต่ก็ไม่ได้มากนะครับ ตลาดหุ้นมีการปรับฐานลงมานะครับ เพราะว่ามีการประกาศผลประกอบการในบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐก็ออกมาเกือบพอสมควรแล้วนะครับ ในส่วนของประเทศไทยนะครับ เซ็ต Index ก็มีการยังปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ด้วย fund flow จากต่างประเทศ ค่าเงินบาทมีอ่อนค่าขึ้นไปบ้างนะครับ แต่วันนี้ก็กลับมาแข็งค่านะครับ ส่วนราคาทองคำเนี่ยก็พักตัวตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ย่อลงมา เอ่อทำจุดต่ำสุดเมื่อเอ่อวัน พุธที่ผ่านมานะครับ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ ก่อนที่จะ rebound ขึ้นมานะครับ ตลาดก็มีอีเวนต์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือการประชุม ตัวของ Jackson Hole นะครับ Jackson Hole ก็จะมีการประชุมธนาคารกลางของสหรัฐนะครับ แล้วก็จะมีสมาชิกที่เป็นธนาคารกลางอื่นๆนะครับ ก็จะเข้ามาร่วมประชุมนะครับ ถ้าเท่าที่ผมจำได้ก็คือจะมีธนาคารกลางอังกฤษนะครับ ที่จะเข้ามาประชุมในรอบนี้นะครับ ที่เมือง Jackson Hole รัฐไวโอมิงนะครับ ก็อีเวนต์หลักๆเนี่ยก็พูดกันตรงๆเลยว่าตัวของเจอโรมพาวเวลเนี่ยจะมีการให้ถ้อยแถลงประมาณสามทุ่มของคืนวันศุกร์นะครับ ซึ่งตลาดเนี่ยค่อนข้างจะตอนแรกก็กังวลนะครับว่าจะมีอะไรหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีกรรมการเฟดบางท่านนะครับออกมาส่งสัญญาณว่าเฟดควรจะเร่งขึ้นในดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเจอโรมพาวเวลเนี่ยเคยส่งสัญญาณว่าดอกเบี้ยคงขึ้นแต่อาจจะเริ่มชะลอตัวนะครับเขาคาดการณ์ว่าจะขึ้นจากช่วงการประชุมครั้งที่ผ่านมาจนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แบ่งเป็น ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ครั้ง ศูนย์จุดสองห้า อีกสองครั้งรวมเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐจะขึ้นไปชนอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ตลาด calm down นะครับเพราะว่าเขามองกันว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันน่าจะ peak ไปแล้วนะครับแล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงเริ่มปรับตัวสูงขึ้นแต่พอมีประธานเฟดบางท่านนะครับจากโดยเฉพาะคุณ เป็นกรรมการเฟดนะครับสาขาเซนต์หลุยส์นะครับก็ก็ครับก็คือออกมาพูดนะครับว่าดอกเบี้ยควรจะขึ้นไปถึงระดับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เลย นะครับก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยกังวลเลยฮะว่าโอ้โหถ้าดอกเบี้ยขึ้นแรงแล้วอนาคตขึ้นต่ออีกจะมีผลหรือเปล่านะครับก็ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงร่วงลงมานะครับก็ราคาทองคำก็ลงมาด้วยครับ นะครับในส่วนของเอ่อ วันนี้นะฮะก็มีลักษณะการฟื้นตัวนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็กังวลว่าจะจะจะขึ้นแล้วแหละนะครับแต่อีกประเด็นหนึ่งที่ผมน่าจะเป็นจุด concern นะครับเดี๋ยวเราให้เห็นนะครับมีอยู่สองประเด็นนะครับที่ตอนนี้น่ากังวลมากกว่าดอกเบี้ยละ นะครับก็ อันนี้นะฮะในส่วนของสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีเนี่ยครับวันศุกร์นะครับวันศุกร์นะครับจะคือจะมี Jackson Hole เนี่ยประชุมสองวันนะฮะวันนี้เป็นวันแรกนะครับแล้วก็วันที่สองก็จะเป็นวันศุกร์นะครับประมาณสามทุ่มก็จะมีการให้ถ้อยแถลงของคุณเจอโรมพาวเวล นะครับส่วนอีกตัวเลขที่สำคัญอีกตัวเลขหนึ่งนะครับก็คือ พี ซี อี นะครับหรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อมีการประกาศในวันศุกร์เช่นเดียวกันนะครับมีสองตัวเลขนะครับนอกนั้นก็จะมีตัว Prelim จี ดี พี นะครับแต่ผมมองว่าไม่น่าจะมีอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์เท่าไหร่ตัว Unemployment Claim นะครับก็จะทรงๆตัว นะครับหลักๆก็คงจะประมาณนี้นะครับก็ไปดูที่ตัวของ Jackson Hole นะครับก็ผมก็ไปนั่งอ่านใน ซี เอ็น บี ซี ครับว่าตอนนี้ Wall Street ต้องคาดหวังที่ที่ได้ยินจากทัวร์ของคุณเจอโรมพาวเวลว่าอะไรบ้างนะครับหลักๆเนี่ยผมมองแบบนี้ครับเฟดเนี่ยโดยเฉพาะคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยเขาส่งสัญญาณมาตั้งแต่ต้นปีละ นะครับว่าเขาจะ ทำ เอ่อทำไงก็ได้ให้เงินเฟ้อมันลงอันนี้อันที่หนึ่งก่อนนะครับสองก็คือ เศรษฐกิจ นะครับเศรษฐกิจเขามองว่าจะไม่ชะลอตัวมากเกินไป นะครับสามก็คือตัวเลขการจ้างงานยังอยู่ในระดับที่สูงอยู่อันนี้คือ คือไฮไลท์หลักของเฟดที่จะทำในการขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้นะครับฉะนั้นเนี่ย เฟดเนี่ยเขาจะมองอย่างเดียวคือเงินเฟ้อครับถ้าเงินเฟ้อมันยัง peak อยู่เนี่ยเฟดก็คงจะเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยแน่ๆนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาอยากได้ยินว่าคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยจะส่งสัญญาณไงเกี่ยวกับเรื่องภาวะเงินเฟ้อว่ามันเลยจุด peak ไปหรือยังนะครับอันที่สองครับก็คือเรื่องของเอ่อเรื่องภาพรวมของเศรษฐกิจของสหรัฐต่อจากนี้ไปนะครับว่าถ้าเงินเฟ้อมัน peak ไปแล้วหรือเงินเฟ้อไม่ peak เนี่ยตัวเจอโรมพาวเวลมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันเข้าสู่ภาวะซบเซาหรือยังถ้าคุณเจอโรมพาวเวลมองว่ามันเริ่มชะลอตัวหรือซบเซา หรือพูดง่ายๆคือเกิด recession มีโอกาสเป็นไปได้ครับว่าเจอโรมพาวเวลอาจจะส่งสัญญาณว่าการขึ้นดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้ขึ้นแรงมากกว่าที่คาดการเอาไว้ นะครับอันนี้คือสองประเด็นนะครับก็คือเรื่องของประเด็นเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องการให้คุณเจอโรมพาวเวลส่งสัญญาณชัดๆแต่ผมมองอย่างหนึ่งครับเจอโรมพาวเวลเป็นตั้งแต่รอบการประชุมเฟดตั้งแต่ต้นปีจนถึงล่าสุดเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะก็คือปล่อยข่าวให้ตลาดกังวลก่อน เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เอ่อ เศรษฐกิจมันชะลอตัวลงมาไม่ให้เกิดภาวะเงินเฟ้อเสร็จแล้วพอประชุมจริงนะครับก็จะเอ่อ โปรยยาหอมนะครับพูดง่ายๆก็คือ ตบหัวนะครับแล้วก็ลูบหลังตบหัวแล้วก็ลูบหลังไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นกลเม็ดของคุณเจอโรมพาวเวลที่ทำอยู่เป็นประจำนะครับฉะนั้นผมก็มองว่าแหมรอบนี้ เอ่อ การประชุมในส่วนของ Jackson Hole เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะออกมาโทนเดิมครับก็คือคุณเอ่อเจอโรมพาวเวลจะบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยยังอยู่ในภาวะที่ยังต้องควบคุมต่อไปนะครับสองก็คืออัตราดอกเบี้ยยังต้องขึ้นแต่จะขึ้นไม่ให้เศรษฐกิจชะลอตัวซึ่งตลาดชอบแบบนี้ นะครับซึ่งผมคิดว่าจะพูดแบบนี้คือยังไม่ฟันธงหรอกครับว่าจะขึ้น ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แต่น่าจะบอกว่าต้องขึ้นเพื่อแต่ต้องขึ้นแต่จะขึ้นไม่ให้เศรษฐกิจชะลอตัวดังนั้นเนี่ยตลาดก็จะตีความครับว่าจะขึ้นอาจจะแค่ ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือเปล่า นะครับก็ขึ้นอยู่กับตลาดตีความแล้วกันนะครับแสดงว่าผมก็มองว่าไม่น่าเซอร์ไพรส์อะไรเท่าไหร่สำหรับการการประชุม Jackson Hole รอบนี้นะครับเพราะว่าเจอโรมพาวเวลเนี่ยเขาเป็นสไตล์นี้มานานแล้วนะครับก็คือตบหัวแล้วก็ลูบหลังตบหัวแล้วก็ลูบหลัง นะครับ ส่วน การคาดการณ์ดอกเบี้ยในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับล่าสุดนี่ดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจะสังเกตว่าราคาทองคำ ก็ปรับตัวร่วงลงมานะครับแต่ก่อนหน้านี้นะฮะส่วนวันนี้ก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาจะสังเกตอย่างหนึ่งว่าตัวนี้ก็คือตัว target rate probability นะครับในการประชุมใน การประชุมรอบหน้านะครับในเดือนกันยายนจะสังเกตว่าข้างล่างเนี่ยมันคือ สองจุดเจ็ดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือขึ้น ศูนย์จุดห้า นะครับส่วนอันนี้ก็คือขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ นะครับ คือก่อนหน้านี้นะครับการประชุมแรกๆเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าเอ่อตัวของอัตราดอกเบี้ยจะขึ้นไปแค่ ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วตอนนี้ความน่าจะเป็นเนี่ยตลาดเริ่ม มีมุมมองว่ามีความเป็นไปได้จะลดลง ผิดกับการขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับดูสิฮะมันเริ่มไต่ขึ้นฮะ ดังนั้นตลาดเนี่ยเริ่มมองไปว่าเอ๊ะ การขึ้นดอกเบี้ยอาจจะไปถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือเปล่านะครับมันก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มมีความกังวลแต่ผมมองว่าอย่าเอาประเด็นนี้มาเป็นประเด็นการเทรดนะครับให้เราดูเป็นปัจจัยนะครับ นะครับ นะครับ เอ่อกราฟเนี้ยนะครับผมเริ่มให้ระมัดระวังนะครับนะครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคุยกราฟนี้กันดีกว่านะฮะเราข้ามไปก่อนนะครับก็ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ หลายๆตัวที่จะเป็นการประกาศนะครับ ในช่วงของวันศุกร์นะฮะอันนี้ให้ดูตัวนี้ก่อนนะฮะขอโทษทีสไลด์ข้ามไปข้ามมานะครับคือตัวแรกก็คือเอ่อเมื่อกี้เราคุยไปแล้วนะครับเรื่องของ Jackson Hole นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องดูก็คือตัว พี ซี อี Price Index นะครับคือตัวเลขเงินเฟ้อของทางฝั่งสหรัฐนะครับอันนี้เป็นภาพของผู้ผลิตนะครับเขาคาดการณ์กันว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงนะครับหรือไม่ก็ทรงตัวนะครับตัวเลขเดิมอยู่ที่ หกจุดแปด เขาคาดการณ์ว่าจะลงมาอยู่ที่ หกจุดสอง นะครับอันนี้จากเอ่อ consensus นะครับก็ถ้าลงมาจริงก็น่าจะ ก็น่าจะดีนะโดยเฉพาะถ้าช่วงที่ประกาศเนี่ย คือเจอโรมพาวเวลพูดสามทุ่มแต่ พี ซี อี ออกประมาณทุ่มครึ่งดังนั้น พี ซี อี ออกก่อนแหมมันมันมันอาจจะได้เร้ากับตลาดก่อนนะว่าเฮ้ยเงินเฟ้อมันขึ้นไม่เยอะละมันเริ่มลงเจอโรมพาวเวลอาจจะส่งสัญญาณว่าดอกเบี้ยอาจจะขึ้นไม่เยอะอ่าอันนี้น่าสนใจฉะนั้นคนเก็งกำไรอย่าลืมติดตาม พี ซี อี นะครับ พี ซี อี ประกาศช่วงประมาณทุ่มครึ่งของคืนวันศุกร์เจอโรมพาวเวลพูดสามทุ่มนะครับ นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันฮะมันมีประเด็นที่น่าสนใจหลายๆประเด็นฮะ ประเด็นแรกเนี่ยคือเรื่องของประเด็นเงินเฟ้อครับ เอ่อเมื่อกี้เราดูกันไปแล้วนะครับอันนี้เอามาให้ดูอีกตัวหนึ่งก็คือประเด็นเรื่องของ United States Michigan เอ่อที่เขาคาดการณ์ expectation ของตัวเงินเฟ้อในอีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ย ตอนนี้สัญญาณมันค่อนข้างจะดีนิดนึงนะครับคือคาดการณ์ว่าจะลงนะครับคาดการณ์ว่าจะลงตอนนี้ดัชดัชนีคาดการณ์หนึ่งปีเนี่ยมันไปอยู่ที่ระดับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ละแล้วจะมีการประกาศประมาณวันศุกร์ผมเชื่อว่าอาจจะมีการย่อลงมานะครับแต่ย่อลงมายังไงเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องน่ากังวลอยู่ นะครับสาเหตุหนึ่งที่ที่มันน่ากังวลคือ คือราคาน้ำมันดิบครับ อันนี้จะให้ดูชาร์ตราคาน้ำมันดิบ คือราคาน้ำมันดิบเมื่อคืนนี้มันมีสัญญาณการกลับตัวนะครับ นี่คือภาพของราคาน้ำมันดิบรายวันนะครับในตลาด ไนสเมก นะครับ ปรากฏว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครจำได้นะครับ ราคาน้ำมันดิบมันปรับตัวร่วงลงมาต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรล นะครับ มันลงมาสาเหตุหนึ่งก็คือเอ่อตลาดกังวลเรื่อง recession นั่นแหละทำให้มันลง นะครับ แล้วก็ การลงมาเนี่ยลงมาต่ำกว่าการเกิดสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียแล้ว แต่ว่า สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสัญญาณส่งมาจากตัวของ โอเปก เหมือนกันว่าเฮ้ย เธอให้ฉันมาเพิ่มกำลังการผลิตเยอะๆเพื่อกดราคาน้ำมันดิบลงมา สองก็คือคุณใช้ recession มากดดันทำให้ฉันต้องเพิ่มกำลังการผลิต แล้วฉันมีต้นทุนที่สูงขึ้นเพราะอย่าลืมเงินเฟ้อเพิ่มเพิ่มสูงขึ้นใช่ไหมครับ การผลิตน้ำมันดิบพอต้นทุนสูงขึ้น แล้วยังมากดราคาให้ราคาน้ำมันดิบลงฉะนั้นเนี่ยโอเปกเริ่มส่งสัญญาณนะครับว่า ถ้าจะให้ฉันเพิ่มกำลังการผลิตแบบนี้ไปฉันได้กำไรลดลงมันก็ไม่เป็นผลดีกับฉันโดยเฉพาะประเทศซาอุดิอาระเบียครับส่งสัญญาณมาชัดๆครับว่าอยากจะลดกำลังการผลิต นะครับสองก็คือเรื่องอิหร่านเนี่ยกับทางสหรัฐอเมริกายังดูแล้วเอ่อยังคุยกันไม่รู้ลงตัวฮะก็ราคาขึ้นไปอีกนะครับ นะครับในการประชุม โอเปก ที่จะถึงเอ่อเอเปกที่จะถึงขึ้นเนี่ยนะครับก็มีได้ข่าวว่าสีจิ้นผิงจะบินไปถึงซาอุดิอาระเบียไปคุยกับเจ้าชายไฟซาลที่เอ่อ ที่ซาอุดิอาระเบียเลยนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันราคาน้ำดิบนี่มันปรับตัวสูงขึ้นเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะช่วยกันได้ไหมนะครับอันนี้ก็เป็นแรงกดดันฮะที่ทำให้ราคาน้ำดิบเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นจะสังเกตว่าตอนนี้เบรกเส้นค่ากำลังจ่อเบรกเส้นค่าเฉลี่ยเอ่อยี่สิบวันกลับขึ้นมานะครับนะฮะแล้วจุดสำคัญเนี่ยก็คือบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันที่เป็นเส้นสีน้ำเงินเนี่ยถ้ามันเบรกขึ้นไปได้เนี่ยเป้าหมายที่ประมาณหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มส่งสัญญาณตัดขึ้นนะครับถ้าเราตี trend line เนี่ยจะสังเกตชัดนิดหนึ่งนะครับว่าตอนนี้มัน break down trend line ลงมาแล้วนะครับไอ้ตรงนี้เป็นจุดสำคัญครับเพราะว่ารอบที่ผ่านมาที่เงินเฟ้อมันลงมันจากราคาน้ำมันดิบ แต่ถ้าราคาน้ำมันดิบเนี่ยมันพลิกเกิดกลับตัวขึ้นไปเหนือระดับร้อยเหรียญต่อบาร์เรลอีกเนี่ย มันจะส่งสัญญาณให้ตลาดเนี่ยกังวลเรื่องเงินเฟ้ออีกรอบหนึ่งนะครับเพราะเมื่อกี้เราดูกันไปแล้วว่าเงินเฟ้อ พี ซี อี เนี่ยระยะสั้นมันอยู่จะลงแต่ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยน้ำมันมันขึ้น นะครับแล้วราคาน้ำมันขึ้นมันส่งผลให้กับเงินเฟ้อครับอันนี้เอามาให้ดูฮะ เงินเฟ้อเนี่ยอันนี้ผมใช้ตัวของ ยู เอส เอ่อ inflation นะครับที่เป็นตัว ซี พี ไอ เนี่ยล่าสุดจะสังเกตอยู่ที่ แปดจุดห้า นะครับส่วนตัวของราคาน้ำดิบเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า เหรียญโดยประมาณตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือเห็นไหมฮะเส้นสีฟ้าเนี่ยคือเส้นเงินเฟ้อเส้นสีน้ำเงินเนี่ยคือเส้น ราคาน้ำมันดิบ มันล้อกันอยู่ครับมันล้อกันอยู่โดยภาพรวมเนี่ยราคาน้ำดิบจะวิ่งนำไปก่อนตัวเลขเงินเฟ้อประมาณหนึ่งเดือน ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยตอนนี้ล่าสุดนะฮะราคาดิบพลิกกลับขึ้นมาแล้ว เงินเฟ้อมันยังลงอยู่ครับ แต่ตลาดเนี่ยเขา forecast ไปแล้วถ้าราคาดิบปรับตัวสูงขึ้นเป็นไงฮะเงินเฟ้อจะพลิกกลับขึ้นไป อันนี้จะไม่เป็นผลดีครับไม่เป็นผลดีเลยเพราะว่าพอถ้าเงินเฟ้อปรับตัวขึ้นมา ทุกอย่างจะกลับไปอยู่ช่วงต้นปีครับ มันจะกลับไปสู่โหมดต้นปีครับคือสินทรัพย์เสี่ยงโดนขายอีกนะครับและทีนี้มันมี indicator indicator หนึ่งที่น่าสนใจ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาให้ดูนี่ ไหนอ่ะอันนี้ อันนี้มันคือสิ่งที่ผมเคยให้ดูมาตลอดนะครับก็คือตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐสิบปี Commodity Index และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยฮะตัวแทนตราสารหนี้ตัวแทนสินค้าโภคภัณฑ์และก็ตัวแทนตลาดตราสารทุนเห็นไหมฮะทั้งสามตัว นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย คือตลาดหุ้นสหรัฐ นะครับช่วงที่มันเกิดวิกฤตเนี่ยจะสังเกตว่าตัวที่มันลงตัวแรกเลยเนี่ยเห็นไหม เอส แอนด์ พี เนี่ยลงก่อน เอส แอนด์ พี ลงก่อน นะฮะลงก่อน นะฮะแล้วหลังจากนั้นความเสี่ยง ขายออกหลังจากนั้นฮะสินค้าโภคภัณฑ์ปรับตัวสูงขึ้นคือภาวะเงินเฟ้อนั่นเองเห็นไหมฮะและหลังจากนั้นคือ bond yield นะปรับตัวสูงขึ้นครับ ตอนนี้มันเริ่มส่งสัญญาณฮะ เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับแล้วตอนที่มันลงจะสังเกตว่าเห็นไหมฮะ ตัว bond yield มัน peak ก่อน ตัว commodity เอ่อ commodity ลงก่อน bond yield peak แล้วตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ฟื้นกลับขึ้นมานะครับจะสังเกตนะครับทีเนี้ยเอ่อถ้า เกิดปัญหาหรือตัว recession อีกเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมให้ความสนใจคือ bond yield สิบปีแล้วก็ commodity index ครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ bond yield สิบปีมันกลับขึ้นไปพุ่งอีกแล้ว นะครับพุ่งกลับขึ้นมาอีกแล้วแล้วพุ่งกลับขึ้นมาเร็วด้วย นะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวของ commodity index เนี่ยคือสินค้าโภคภัณฑ์ก็กลับตัวรีบ ขึ้นมาอีกแล้ว นะครับฉะนั้นจะสังเกตว่าตลาดทุนเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มไปไม่ได้ครับเพราะว่าตราสารหนี้มันพีคนะครับแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์มันขึ้นนั่นหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าเงินเฟ้อมันยังเอาไม่จบฮะตอนนี้มันยังเอาไม่จบถ้า commodity ยัง commodity ยังขึ้นอยู่นะครับราคาน้ำมันยังขึ้นอยู่ ตัวของตลาดตราสารทุนต้องระวังนะครับมันอาจจะเป็นแค่รอบ technical rebound ครับแล้วมีโอกาสจะปรับตัวลงต่อแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย สินค้าแรกๆที่มันจะลงก่อนเนี่ยก็คือสินทรัพย์เสี่ยงอย่างช่วงทองคำบิตคอยน์มันมีโอกาสจะพลิกลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตามด้วยตลาดตราสารทุนนะครับฉะนั้นน่ะตอนนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็มาให้ดูนะครับ โอเค นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของตัวตัวเลข Data ของ เอ่อการขายบ้านในสหรัฐนะฮะซึ่งจริงๆแล้วตัวเลขเอ่อบ้านเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่ delay กว่าเอ่อตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่เอ่อ มาช้าฮะเพราะว่ามันจะเป็นตัวเลขของ ภาคอสังหาริมทรัพย์ของสหรัฐนะฮะล่าสุดเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือไม่ว่าจะเป็นตัว existing home sale แล้วก็ housing start เนี่ยมันปรับตัวลดลงครับมันเริ่มปรับตัวลดลง นะครับมันเริ่มปรับตัวลดลงนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าตอนนี้อัตราดอกเบี้ยในสหรัฐขึ้น กำลังซื้อมันเริ่มหดตัวลงครับ ยอดที่นักลงทุนเอ่อผู้ซื้อบ้านในสหรัฐเนี่ย เริ่มลดลงครับอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกว่าแหม ถ้าลงมาแล้วลงมาแรงและเร็วนะครับมันอาจจะเกิดวิกฤตทางการเงินในสหรัฐอีกรอบหนึ่ง นะครับเอ่อ จะสังเกตว่าอันนี้อ่านี่นี่ที่เขาทำให้ดูนะครับแถบแดงๆเนี่ยฮะก็คือช่วงที่เกิดวิกฤตนะครับนี่เห็นไหมครับซับไพรม์หรือว่าช่วงโควิด สิบเก้า นะครับมันก็จะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าถ้าเศรษฐกิจถ้าตัวตัวเลขการขายบ้านตัวเลขการสร้างบ้านมันหดตัวลงเร็วๆและแรงๆเนี่ยมันจะกดดันเรื่องของ จี ดี พี จริงๆขึ้นมาแล้วครับแล้วมันจะไปกระทบเรื่องของเอ่อการจ้างงานฮะเนี่ยครับตัวเลขนี้น่าสนใจมันเริ่มไหลลงมาเร็วๆเร็วก็เรื่อยๆครับตอนนี้ยังไม่มีใครสนใจนะครับแต่ผมแนะนำว่าต้องเริ่มระมัดระวัง นะครับอันนี้คือตัวของ ยอดตัวกู้บ้าน นะครับแล้วก็ยอดของ mortgage คือกู้บ้านแล้วก็ ยอดของราคาของอสังหาริมทรัพย์นะครับ นะฮะอันนี้คือเขาเขาเอากราฟให้มัน มา ดึงให้มันเข้ามาใกล้กันมากขึ้นปรากฏว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับ ตอนนี้เนี่ยตัว mortgage lending rate นะครับหรือว่าตัวเลขการกู้ยืมการซื้อบ้านเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มไงครับมันเริ่มลงแล้ว ดอกเบี้ยมันขึ้นนะดอกเบี้ยสหรัฐมันขึ้นแต่ส่วนไอ้ตัวเลขที่ราคาบ้านยังไม่ลงครับมันยังยื้ออยู่มันยังยื้ออยู่แต่สุดท้ายแล้วจะสังเกตเห็นไหม correlation มันเป็น correlation เดียวกัน นะครับอันนี้ก็อันนี้ก็สังเกตได้เห็นนะอันนี้ช่วงที่เกิดวิกฤตซับไพรม์เนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็ลง แหมน่าสนใจครับว่ามันจะมีโอกาสปักตัวลงมาแรงๆหรือเปล่าถ้ามันปักตัวลงมาแรงมากๆจะมีผลนะครับจะมีผล นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือตัวเลข existing home sale ครับ จริงๆตั้งแต่ต้นปีเนี่ย นะครับมันเริ่มส่งสัญญาณที่เปอร์เซ็นต์ การ ขายบ้านเนี่ยเริ่มลดลงมาเรื่อยๆนะครับขายบ้านเริ่มลดลงมาเรื่อยๆแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจว่าตอนนี้เรายังได้เห็นนะ จี ดี พี สหรัฐเนี่ยแค่แค่ชะลอตัว นะครับส่วนตัวเลขการจ้างงานยังสูงอยู่นะครับตัวเลขเงินเฟ้อเริ่มชะลอนะครับมันก็เลยทำให้ก่อนหน้านี้สินทรัพย์เสี่ยงมันเริ่มขึ้น นะครับแต่ถ้าเกิดว่า factor ที่มันเป็นเศรษฐกิจใหญ่ๆของสหรัฐเนี่ยมันเริ่มสั่นคลอนจริงๆเนี่ยมันจะกดให้ จี ดี พี ลงครับแล้วเดี๋ยวมันจะได้เห็นการตัวเลขคนตกงานจะเพิ่มสูงขึ้น นะครับเพราะว่าตัวเงินเฟ้อมันยังเอาไม่ลงนะฮะเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าตัวเลขเงินเฟ้อในโชคดีมันลงแล้วแต่ถ้าราคามันดิบปรับตัวสูงขึ้นตัวเลขเงินเฟ้อมันจะเอาไม่ลงครับทีนี้ถ้าเอาไม่ลงเนี่ย เราหมายเราหมายถึงไม่ได้หลังจากการประชุม Jackson Hole ไปนะฮะ ถ้ามันเอาไม่ลงแล้วเกิดมันพุ่งกลับขึ้นมาเนี่ยเฟดจะปรับนโยบายการเงินวิ่งเข้ามาสู่การปรับดอกเบี้ยแบบเร็วและแรงต่อเนื่องครับเพื่อเอาให้อยู่ นะครับพูดง่ายๆก็คือเกิดให้เกิดสภาวะเอ่อ recession ให้ได้นะครับเพื่อที่จะเอาให้อยู่นะครับและปัญหาก็คือถ้าคนลงทุนเนี่ยในสินทรัพย์เสี่ยงอาจจะต้องระมัดระวังนะครับเพราะมันอาจจะเกิดเอ่อการเทขายสินทรัพย์เสี่ยงลงมาต่างๆนานาเพื่อเพื่อมาชะลอการลงทุนอีกนะครับตอนนี้ผมมองว่า เราอาจจะอยู่ช่วงใจกลางพายุฮะก็คือมันดูนิ่งสงบดูเหมือนกำลังจะดีดูเหมือนกำลังจะดีนะครับแต่ว่าอาจจะอาจจะต้องประเมินกันใหม่ๆนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันเกิด black swan อะไรขึ้นมาใหม่ๆอีกรอบนึงแล้วมันเอาไม่อยู่อีกนะครับคือเรามาจะเฮอเหมือนช่วงต้นปี แรงกระแทกของตลาดเนี่ยจะหนักกว่าเดิมหรืออาจจะไม่มากกว่าเดิมหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ นะครับอ่ะนะครับอ่ะตอนนี้ก็เอามาให้ดูนะฮะอันนี้ก็คือตัวเลขของเอ่อตัวของ ตัว inflation นะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะฮะอันนี้ก็ตัว inflation ก็ไป แปดจุดห้า แล้วอัตราดอกเบี้ยก็ยังขึ้นตามยังยังตามไม่ทัน นะครับ ในส่วนของอ่ะอันนี้ก็น่าสนใจครับเพราะว่าตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เราเห็นอยู่ก็คือเงินเฟ้อมันขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าค่าจ้างแรงงานยังไม่ตามมานะครับตอนนี้ค่าจ้างแรงงานกำลังทำ peak ทำสถิติ new high เรื่อยๆครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าต้นทุนของเงินเฟ้อมันสูงใช่ไหมครับ ต้องปรับขึ้นค่าแรงครับประเทศเราใช่ไหมครับกระทรวงแรงงานปรับขึ้นค่าแรงแล้ว นะครับแล้วการปรับขึ้นค่าแรง เอ่อ เจ้าของบริษัทเจ้าของกิจการทำไงครับผลัก ไอตัวค่าใช้จ่ายเรื่องการปรับขึ้นเงินเดือนใส่ไปในราคาสินค้าบริการอีกฉะนั้นมันก็จะยิ่งขึ้นครับ อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจว่าเอ๊ะ หรือว่าเงินเฟ้อเนี่ย มันแค่พักตัวจริงๆแล้วมันจะมีอีกระลอกหนึ่งเป็นระลอกใหญ่หรือเปล่า นะครับถ้ามันเป็นระลอกใหญ่จริงเนี่ยอันนี้น่ากลัวครับเพราะว่า คือถ้าคุณ ขึ้นราคาสินค้าคุณก็ต้องปรับขึ้นค่าแรงปรับขึ้นค่าแรงก็ต้องปรับขึ้นราคาสินค้าปรับขึ้นราคาสินค้าก็ต้องปรับขึ้นค่าแรงอีกฉะนั้นมันต้องมีจุดหนึ่งที่ต้องเอาให้ลงครับโดยที่ไม่ปรับค่าขึ้นค่าแรงให้สูงเกินไปไม่งั้นมันจะพังกันหมดนะอันนี้ก็เอามาให้ดู นะฮะอันนี้เห็นไหม ซี พี ไอ กับตัวของเอ่อ labor cost ที่มันกำลัง peak up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นะครับอันนี้ก็เลยเป็นสองประเด็นครับที่ตอนนี้มันน่าสนใจมากว่า เออผมว่า Jackson Hole คืนวัน ศุกร์เนี่ยอาจจะไม่ได้น่ากังวลอะไรเท่าไหร่นะนะครับแต่อีกสองประเด็นที่น่ากังวลก็คือตัวเลขเงินเฟ้อมัน peak ไปจริงหรือยังนะครับถ้ายังไม่ peak จริงโอ้นี่เรื่องใหญ่ สองก็คือตัวเลข real factor ของสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการสร้างบ้านตัวเลขยอดขายบ้านมันเริ่มลงแล้ว แล้วดอกเบี้ยที่มันสูงแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดการผิดนัดชำระหนี้หรือเปล่า นะครับถ้ามันผิดขึ้นมาทีนี้มันจะอัพของจริงฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นแค่เศรษฐกิจชะลอตัวด้วยทางเทคนิคอะไรก็ตามนะครับถ้าเป็นของจริงขึ้นมาเนี่ยสินทรัพย์เสี่ยงจะโดนขายและช่วงสั้นๆเนี่ยทองอาจจะโดนเทขายลงมาก่อนด้วยนะด้วยนะครับฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับโอเคเดี๋ยวเราดูในเชิงเทคนิคกัน นะครับ นะครับ อันนี้คือกราฟในเชิงเทคนิคนะครับ ระยะสั้นนะครับระยะสั้นนะครับก็ถือว่าราคาทองคำเนี่ยถือว่าเอ่อเริ่มดูดีนะครับเริ่มดูดีก่อนการประชุมตัวของ Jackson Hole นะครับก็อันนี้ผมเอากราฟ time frame สี่ชั่วโมงมาให้ดูนะครับ เอ่อตอนนี้นะครับเพิ่นว่าวันอังคารเราไม่ได้คุยกันนะครับอังคารเนี่ยมันลงมา test ทดสอบ low ครับตรงหนึ่ง เจ็ดสามศูนย์ นะครับแล้วก็ sideway ครับตอนนี้ยก high ขึ้นมาแล้วนะครับยก high ขึ้นมาแล้วแล้วก็แกว่งตัว sideway นะครับจุดแนวรับสำคัญตอนนี้หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ครับไม่ควรหลุดลงมาอ่าไม่ควรหลุดลงมานะครับแล้วตอนนี้ล่าสุดนี่เบรกเส้นค่าเฉลี่ยนี่ real time เลยนะเบรกเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันแล้วนะครับ ผมมองว่าเป้าหมายน่าจะขึ้นไปถ้าอุ้ยโทษที นะครับเป้าหมายเนี่ยน่าจะขึ้นไปใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับบริเวณนี้เนี่ยฮะนี่กรอบนี้ นะครับฉะนั้นถ้าใคร ซื้อขึ้นมานะครับแนะนำว่าเอ่อแนะนำให้ run นะฮะ ในช่วงก่อนประชุม Jackson Hole ครับแนวต้านหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ครับผ่านได้ไปหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ ส่วนถ้าใคร short sell ยังไม่แนะนำให้ short sell นะครับแล้วก็เอ่อใครที่ เอ่อมี short แนะนำให้ทยอยปิดสถานะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ก็อย่าลืมนะครับก็แนวโน้มยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับแนวต้านหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ นะครับก็ตอนนี้กำลังเบรกห้าสิบห้าเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันแล้วนะครับ นะครับอันนี้มาให้ดูครับเวลามันเบรกห้าสิบวันเนี่ยเห็นไหมฮะผมใช้ง่ายๆฮะยี่สิบ ห้าสิบตอนนี้กำลังทะลุห้าสิบวันไปแล้วฉะนั้นตอนนี้กำลังเกิดสัญญาณเป็น golden cross นะครับน่าเป็นสัญญาณซื้อขึ้นไปนะครับแนวต้านหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับฉะนั้นระยะสั้นยังมองขึ้นไปก่อนนะครับแล้วหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ค่อยไปดูต่อครับว่าจะไปต่อได้ไหม นะครับตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ก็เริ่มสวยด้วยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับก็ ก็อย่างที่บอกครับไม่ต้องกังวล Jackson Hole มากครับในคืนวันศุกร์นะครับก็ผมว่าต้องจับตาดู สองสาม ประเด็นอื่นข้ามไปข้างหน้าบ้าง นะครับก็ตรงนี้ยังไงก็ลงทุนระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ก็อาจจะต้องมีการควบคุมความเสี่ยงด้วย นะครับก็ขอให้โชคดีในการลงทุนนะครับยังไงเดี๋ยวพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันอังคารหน้านะครับสวัสดีครับ